มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในบ่ายของวันนี้นะครับ บ่ายของวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ก็ขอเริ่มต้นจากเรื่องราวของเป็นข่าวใหญ่แน่นอนนะวันนี้ครับ
ครับ
ผมเองก็เพิ่งประชุมกสจ.ไป
อืม
กสจ.ก็บอกว่าจะมีวันหยุดเกิดขึ้นนะครับต่อเนื่องกัน
อืมๆ
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ครับ
แต่ที่ไหนได้
ปรากฏว่าพอประชุมกสจ.เสร็จกลับออกมาข้างนอกนะครับ
เขาประชุม ครม. เสร็จพอดี
ปรากฏว่าทางครม.ประชุมเรียบร้อยแล้วยกเลิกวันหยุดครับ
อ้าว
ก็เลยกลายเป็นข่าวใหญ่ในวันนี้ครับ กับทางด้านผมเช็คดูแล้วนะทุกสื่อนะครับ รายงานเรื่องนี้ตรงกันครับ
ครับ
นั่นคือให้ความสนใจกับเรื่องราวของการหยุดเป็นพิเศษเลยนะครับ
ประกาศวันหยุดพิเศษนะครับ
ครับ จากทางด้านสื่อต่างๆนะครับ ซึ่งก็เพิ่งประกาศนะครับ และก็สื่อเองก็เพิ่งลงข่าวในวันนี้ด้วยครับ
อือฮึ ครับ
ผมขอเลือกนำเสนอจากทางด้านครม.จากมติชนนะครับ บอกว่าครม.ยกเลิก ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเป็นวันหยุดพิเศษเหตุปรับตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ห้ามเดินทางข้ามจังหวัดครับ
อืม
นะฮะ โดยวันนี้ครับเวลาบ่ายสองโมงสิบนาทีที่ผมกำลังประชุมกสจ.อยู่นะครับ ทางนู้นเขาประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่ทำเนียบรัฐบาลนางสาวรัชดาธนาดิเรกครับ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการแถลงผลการประชุมครม.ว่าตามที่ครม.เคยกำหนดไว้ในวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันหยุดพิเศษต่อเนื่องเพื่อให้ได้หยุดต่อเนื่องหลายวัน ก็คือหยุดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมตรงกับวันอาสาฬหบูชา วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมตรงกับวันเข้าพรรษา และก็วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมเป็นวันหยุดชดเชยวันอาสาฬหบูชา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็เลยมันคั่นอยู่เพียงแค่วันเดียวคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด
อืม
ครับ
ครับ
ก็เป็นการสนองทางด้านพี่น้องป้องปาย บอกว่าเป็นคนไทยเราเนี่ยรักสนุกนั่งลุกสบายครับ ก็เลยอ่ะหยุดซะยาวเลยเพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครับ
ครับ
ก็คือหยุดไปตั้งแต่วันที่อะไรล่ะครับ ไล่มาแล้วครับ
ยาวเลยครับ
ยี่สิบสี่ อาสาฬหะ ยี่สิบห้า วันเข้าพรรษา ยี่สิบหก ชดเชยวันอาสาหะนะครับ ยี่สิบแปด ก็เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา หรือเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด เอาหยุดให้อีกวันนึงก็แล้วกัน
แถมให้ แถมให้
ของแถมงานจากใจบิ๊กตู่ว่างานครับ
ครับ แต่ <chuckles>
แต่ว่าปีนี้ครับปรากฏว่าทางด้านครม.เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วนะครับปรากฏว่ามันคืออยู่บ่เฮ้อ
มันบ่คือนะ
ตอนนี้มันแห่งโควิดระบาดอยู่หั่น
อืม
คนอาจจะอยู่กับบ้านกับซองได้วันว่าเที่ยวหาเลาะมันจะเป็นการระบาดขึ้นมาอีกบ่หั่นทางด้านนางสาวรัชดาก็บอกว่าซึ่งมติครม.ปีที่ผ่านมาได้เห็นชอบให้วันอังคารที่
อืมว่าอยู่ได้เที่ยวได้บ่
ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้เป็นวันหยุดพิเศษเพื่อที่จะได้มีวันหยุดระยะยาวหลายวันให้พี่น้องป้องปายเราเดินทางออกไปท่องเที่ยวเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับนั่นคือเหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
ครับ ปีนี้แหละครับ
แต่ว่าสถานการณ์ปีนี้มันไม่เหมือนเดิมนะครับ
อืม
เพราะว่าเมื่อพิจารณาสถานการณ์ในปีนี้แล้วจะต้องมีมาตรการเข้มงวดขึ้นในมาตรการของสาธารณสุขทางด้านสบคได้ขอความร่วมมือให้พี่น้องป้องปายนะครับหลีกเลี่ยงการเดินทางข้ามจังหวัดครับดังนั้นเพื่อเมื่อพิจารณาสถานการณ์ในปัจจุบันแล้วนะครับทางด้านครม.ก็เลยเหลียวซ้ายแลขวามองซ้ายมองขวามองล่างมองบนครับเอาจังสีซาท่านยกเลิกซะพี่น้องเอ่ยท่านขอโทษหลายๆเด้อท่านจะพึงดีใจเด้อท่าน
มัน มันจะทันไหมล่ะเนี่ย
<coughs> ประกาศยกเลิกแล้วนะครับ ให้ยกเลิกประกาศในวันอังคารที่ยี่สิบเจ็ดวันนี้มันเพิ่งเดือนมิถุนายนเองท่าน
ครับ
นะครับ ยกเลิกประกาศให้วันอังคารที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเป็นวันหยุดพิเศษครับ โดยทางด้านนางสาวรัชดาบอกว่าส่วนประชาชนที่เคยวางแผนอย่างที่คุณชลธิศกล่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับบอกว่าจะเดินทางไปช่วงวันหยุดยาวดังกล่าวนั้นครับครม.เองก็กำชับให้ภาคราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในเรื่องของการยกเลิกตั๋วเดินทางครับน่
อื ม
คุณชลธิศจะบินไปเชียงใหม่นี่ก็ไปไม่ได้แล้วครับผมนะครับ
<chuckles> ยกเลิกนะ นะครับก็มีว่าทำงานปกติ
ว่าจะไปดูไปแอวสาวเหนือหน่อยนึงก็ไปไม่ได้แล้วนะครับ
ครับ
หรือว่าการจองที่พักก็อำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องป้องปายด้วยครับ
อืมก็คือยกเลิก
อ่า
ยกเลิกนานกว่าถึงวันเที่ยวมันก็จะไม่มีส่วนปรับหรือว่าส่วนหักค่าใช้จ่าย
ครับ อ่าคนโดยเฉพาะคนจองตั๋วเครื่องบินนะครับ
อย่างงั้นนะครับ ใช่ๆ นะครับ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่นะครับก็เป็นเรื่องย้อนกลับไปประเด็นคล้ายๆกันครับก็คือ
อะฮะ <chuckles> ครับ
แต่ก่อนนี้เขาจะมีเรื่องราวของการขยายเกษียณอายุราชการนะครับอ่าตอนนี้ประกอบครม.
ขยายราชการ อือฮึ เอาอีกแล้ว
ก็ มีการเรียกว่าดึงมติอีกปรับเปลี่ยนเช่นเดียวกันอ่าตอนนี้ทางด้านโฆษกก็ออกมาแถลงข่าวอีกรอบหนึ่งครับ
อืม ดึง ครับ
เรื่องราวของการชะลอการขยายเกษียณอายุราชการฮะคุณจุลทิศครับ
ครับ มติชนก็รายงานเช่นเดียวกันนะครับ ทางครม.มีมติชะลอขยายเกษียณรัฐอายุราชการนะครับ เหตุงบมีจำกัด ชี้ค่อยว่ากันหลังโควิดนะนะครับ โดยเมื่อบ่ายโมงครึ่งวันนี้นะครับ อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้ตั้งแต่ตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วแต่ว่าเราไม่เคยนำเสนอข่าวนี้ครับ
ขอไม่ใช่ครับ ขอไป ครับ
เอามาต่อเนื่องกันเพราะว่าข่าวมันคล้ายๆกัน
มันคล้ายๆกันนะครับ
ครับ
ตั้งแต่เดือนมีนานะครับ ที่ทำเนียบรัฐบาลนางสาวรัชดา ธนาดิเรกนะครับ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ได้แถลงภายหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ ว่าเนื่องจากประเทศไทยนะครับ เข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ที่มีสัดส่วนผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ร้อยละ ยี่สิบ ของประชากรทั้งประเทศนะครับ และจะเพิ่มเป็นร้อยละ สามสิบ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ดังนั้นทุกภาคส่วนนะครับ จึงต้องมีแผนรองรับนะครับ การเข้าสู่สังคมสูงวัยนะครับ ซึ่งในส่วนของข้าราชการพลเรือนนะครับ ทางสำนักงานคณะกรรมการข้าราช คณะกรรมการราชการพลเรือนนะครับ หรือว่ากพนี้นะครับ เป็นหน่วยงานหลักนะครับ ในการบริหารบุคลากรภาครัฐ ได้ดำเนินการศึกษาแนวทางการขยายอายุเกษียณราชการนะครับ ตามแผนปฏิรูปด้านสังคม ปฏิรูปประเทศด้านสังคมนะครับ มาระยะหนึ่งแล้วนะครับ โดยกำหนดสาระสำคัญนะครับ ให้การขยายอายุเกษียณราชการนะครับ เป็นมาตรการเพื่อรองรับสังคมสูงวัยนะครับ และสนับสนุนให้บุคลากรภาครัฐมีงานทำหลังเกษียณนะครับ รวมถึงการบริหารกำลังคนภาครัฐในวัย ในวัยต่างๆนะครับ อย่างเหมาะสมนะครับ ซึ่งแนวทางหนึ่งก็คือ การศึกษานะครับ การศึกษา ก็คือการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการขยายอายุเกษียณราชการนะครับจาก หกสิบ ปีเป็น หกสิบสาม ปีนะครับโดยไม่ครอบคลุมหน่วยงานที่ต้องใช้ศักยภาพทางร่างกายนะครับทางด้านรองโฆษกก็บอกอีกนะครับว่าซึ่งทางสำนักงานกพนะครับก็ได้รับรายงานและข้อเสนอแนะนะครับในเรื่องของการจ้างข้าราชการภายหลังเกษียณอายุ หกสิบ ปีนะครับเพื่อรองรับสังคมสูงวัยนะครับของคณะกรรมการของคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมและกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการผู้ได้โอกาสวุฒิผู้ได้โอกาสวุฒิวุฒิสภา
ของ ก็คือเป็นกรรมาธิการของวุฒิสภาในที่ดูแลเรื่องนี้นะครับ
ของวุฒิสภา ครับ โดยทางสำนักงานกพนะครับได้จัดให้มีการประชุมพิจารณานะครับร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างเช่นกระทรวงกระทรวงการคลังกระทรวงมหาดไทยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งก็มีข้อบทสรุปนะครับ ก็คือข้อที่หนึ่งนะครับเห็นด้วยกับการชะลอการเกษียณอายุราชการตามแผนปฏิรูปประเทศด้านสังคมนะครับจากเกษียณอายุ หกสิบ ปีเป็น หกสิบสาม ปีนะครับอันนี้คือชะลอนะนะครับเนื่องจากสถานการณ์ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับส่งผล ส่งผลต่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับรวมถึงระบบการคลังและงบประมาณของรัฐบาลนะครับซึ่งควรใช้จ่ายงบประมาณที่มีจำกัดนะครับเพื่อเกิดการจ้างงานกลุ่มเปราะบางก่อนเป็นอันดับแรกนะครับและเมื่อสามารถจัดสถานการณ์โควิดได้แล้วนะครับจึงจึงนำกลับมาพิจารณาให้สอดคล้องกับสถานการณ์ต่อไปนะครับ
เดี๋ยวตัวนี้ต้องแปลให้ฟังก่อนนะครับบางคนฟังแล้วจะไม่เข้าใจนะฮะก็คือเดิมทีนี้เขาจะมีโครงการขยายเกษียณอายุราชการเพราะว่าหลายคนเกษียณแล้วหกสิบปีแล้วปัญหาก็คือว่ารายได้ลดน้อยลงแต่ว่ารายจ่ายยังคงเท่าเดิมทีนี้เวลาที่คนที่มีภาระนะครับ
อือฮึ อือฮึ ครับ
ถ้าเผื่อไม่มีงานทำก็จะอยู่อย่างลำบากก็เลยมีการชง เสนอให้มีการขยายการเกษียณจากหกสิบปีเป็นหกสิบสามปีซึ่งเดิมทีทางด้านรัฐบาลเองก็รับพยักหน้าเห็นด้วยว่าควรจะมีการขยายนะครับแต่ทีนี้บังเอิญว่าสถานการณ์โควิดระบาดเขาต้องใช้งบมหาศาล
อืมอืม อืม
ในการดูแลพี่น้องป้องปายทีนี้ถ้าเผื่อเอางบดังกล่าวนี้มาขยายนะครับ
มาจ้างต่อ
มาจ้างต่ออีกก็จะเป็นการเพิ่มภาระให้แก่รัฐบาลรัฐบาลก็เลยเห็นด้วยว่าจะต้องมีการขยายเกษียณอายุราชการแต่
ให้ชะลอ
ขอชะลออย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งปีนี้พึ่งอย่าพึ่ง
ใจเย็นใจเย็น
ขอให้สถานการณ์โควิดนะฮะเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาว่ากันอีกครั้งหนึ่งนี่คือความหมายเป็นอย่างนี้ครับ
ครับข้อที่สองนะครับเห็นด้วยกับการจ้างงานเพื่อใช้ศักยภาพข้าราชการเกษียณนะครับที่เสนอให้มีการกำหนดทางเลือกที่หลากหลายนะครับในการจ้างจ้างงานข้าราชการที่เกษียณอายุราชการนะครับควบคู่ไปกับมาตรการขยายอายุเกษียณนะครับทั้งนี้ให้พิจารณาตามความจำเป็นและความต้องการของบุคลากรในแต่ละตำแหน่งสาขานะครับอย่างเช่นตำแหน่งที่ขาดแคลนกำลังคนนะครับตำแหน่งที่ต้องการบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญนะครับและให้พิจารณาจ้างข้าราชการเกษียณอายุในรูปแบบอื่นๆนะครับอย่างเช่นการจ้างเหมาบริการนะครับการรับงานไปทำที่บ้านอย่างนี้นะครับ และก็ข้อที่สามนะครับเห็นด้วยกับการศึกษานะครับเพื่อปฏิรูประบบบำเหน็จบำนาญของข้าราชการส่วนท้องถิ่นนะครับโดยหน่วยงานที่หน่วยงานผู้รับผิดชอบในเรื่องดังกล่าวนะครับได้มีการเตรียมความพร้อมและวิเคราะห์ข้อมูลในส่วนที่เกี่ยวข้องมาอย่างเกี่ยวข้องมาอย่างต่อเนื่องนะครับและจะได้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้ได้ข้อมูลและแนวทางการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรมนะครับรวมถึงการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้สอดรับ ให้สอดรับกันต่อไปด้วยนะครับนอกจากนั้นท่านรองโฆษกก็ยังบอกอีกนะครับว่าทางนายกได้ได้เน้นย้ำนะครับความสำคัญของการบริหารบุคลากรภาครัฐในภาพรวมนะครับซึ่งต้องพิจารณาการดำเนินการหลายในหลายมิติควบคู่กันไปนะครับทั้งการลดกำลังคนการส่งเสริมบุคลากรคนรุ่นใหม่การรับจ้างการจ้างงานข้าราชการเกษียณที่มีศักยภาพในตำแหน่งขาดแคลนนะครับและก็การเตรียมรับสังคมผู้สูงวัยด้วยนะครับ
ทีนี้จะต้องอธิบายให้เข้าใจว่าคือถ้าเผื่อบังเอิญว่าต้องจ้างคนที่เกษียณแล้วนะฮะยืดออกไป จาก หกสิบ ปีเป็น หกสิบสาม ปีนะครับ แน่นอนแต่แต่ก่อนนี้ถ้าเผื่อมีการเกษียณปั๊บตำแหน่งว่างก็ต้องมีการบรรจุคนใหม่เข้ามา
อือฮึ ครับ
ก็จะทำให้คนรุ่นใหม่มีงานทำ
อืม
แต่ว่าถ้าเผื่อคนนี้เกิดจ้างต่อครับมันก็จะทำให้คนรุ่นใหม่
ตำแหน่งก็ยังไม่มี
เอ่อทำให้คนรุ่นใหม่นี่โอกาสจะมีงานทำก็มีน้อยลง
อือฮึ
เพราะฉะนั้นอันนี้จะต้องคำนึงถึงสองอย่างคือหนึ่งจะดูแลผู้สูงอายุอย่างไรสองจะดูแลคนที่จบใหม่อย่างไรจึงจะเกิดความสมดุลนะครับ
ครับ
ถ้าที่ผมศึกษามานี่คือการจ้างนะครับเขาจะไม่จ้างเงินเดือนเท่าเดิมอย่างเช่นถ้าเผื่อคุณเจริญทิศ
อืม
ตอนนั้นเกษียณเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถนะครับอายุหกสิบปีแล้วจะเกษียณสามสิบกันยายนนี้เงินเดือนก็เพียงแค่
ครับ
หกหมื่นสามพัน เองนะครับ
อือฮึ
ตำแหน่งนี้นะครับ
แต่พอจ้างต่อ
ทีนี้ถ้าเผื่อบังเอิญว่าเกษียณแล้วมีความรู้ความสามารถจะจ้างต่อไม่ใช่ว่าจะจ้าง หกหมื่นสามพัน เหมือนเดิมทีนี้ครับ
อืมครับ
อาจจะดูว่าตำแหน่งนี้เนี่ยเงินเดือนอาจจะเหลือเพียงแค่ หมื่นห้าพัน สองหมื่น หรือหมื่นแปดพัน
อือฮึ
แบบนี้ครับ
ครับ
แต่ว่าจ้างต่อจ้างต่อเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะให้มีงานทำมีรายได้เสริมหรือผมเองเกษียณบังเอิญว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถน้อยนะครับเกษียณในเงินเดือนเพียงแค่ประมาณ
อือฮึ
สองหมื่นแปดพัน นะครับ สองหมื่นแปดพัน พอจ้างต่อแทนที่จะจ้าง สองหมื่นแปดพัน ผมก็จะจ้างผมเพียงแค่ประมาณสัก หมื่นแปดพัน หรือหมื่นห้าพัน
อืม
นะครับเหมือน
อืม
คนบรรจุใหม่แต่ว่าตำแหน่งก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปแบบนี้ครับ
ครับ อือฮึ
อย่างนี้ก็คือว่าผมก็จะมีงานทำอยู่
ครับ
ก็ได้บำนาญมานะบำนาญมาเหลืออยู่ประมาณสัก สองหมื่น แล้วมาจ้างต่ออีกประมาณ หมื่นห้าพัน ผมก็จะมีรายได้เป็น สามหมื่นห้าพัน แบบนี้เป็นต้นครับอันนี้คือความหมายจะต้องดูและขณะเดียวกันก็มันก็เป็นการเซฟค่าใช้จ่ายของภาครัฐเพราะว่าเคยจ้างผมเดือนละ
อืม
สองหมื่นแปดพันก็เหลือเพียงแค่
ครับ
หมื่นห้าพันอย่างนี้ครับเนี่ยเขาเองก็พยายามต้องมีการปรับปรุงกฎหมายให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์
อือฮึ ครับ
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ดูแลทั้งคนที่บรรจุใหม่ดูแลทั้งผู้สูงอายุต้องมีการปรับโครงสร้างอย่างนี้เป็นต้นนี่คือความหมายเป็นอย่างนี้ครับ
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าพอเกษียณแล้วอ้าวก็จ้างเราคือเก่าเดือนละ หกหมื่นสามพัน คือเก่าทันละท่าน
อ่าก็ต่อเก่าตัว
เออเฒ่าแล้วยังจ้างคือเก่าอยู่โอ้ยท่าน วันก่อนนี้ผมเองก็เพิ่งคุยกับโกเท่านะเสนอคุณไพบูลย์จงสุวัฒน์นะครับ
ครับ อือฮึ
บอกว่า เซเว่น อีเลฟเว่น น่าจะมีโครงสร้างคล้ายๆอย่างนี้คือจ้างผู้สูงอายุนี่ไปทำงานอยู่ที่เซเว่นครับ
อืม
อะไรที่จะสามารถทำให้ผู้สูงอายุสามารถที่จะทำงานได้ลองพิจารณาดูโกเท่าเองก็รับลูกนะครับว่าเออจะไปพิจารณาดูว่าเซเว่น
ครับ อือฮึ
จะจ้างผู้สูงอายุได้อย่างไรให้เขามีงานทำเพราะว่าอย่างน้อยๆก็เป็นการช่วยเหลือจุนเจือนะครับผู้สูงอายุที่ เกษียณแล้วนะครับอ้าวไม่มีงานทำนี่เขาก็มีรายได้ตอนนี้หลายคนนะฮะเจอปัญหานี้โดยเฉพาะคนที่เป็นลูกจ้างชั่วคราวเกษียณแล้วไม่มีรายได้นี่ลำบากมากครับ
ครับ อืม
ก็เลยบอกว่าถ้าเผื่อเซเว่นทำได้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่
ครับ
ดีประมาณนี้ครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเผื่อมุมมองของผมนะฮะถ้าเผื่อจะมีรถมีลาแล้วต้องการหาอู่คู่ใจก็ไปที่นี่ฮะอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับเพราะว่าเขาเป็นอู่รถที่มีเครื่องมือครบครันทันสมัย เรียกว่าเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายมีห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านครับแล้วก็เขานอกจากนั้นเขาก็มีการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยแก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกที่คุณสามารถที่จะเลือกได้รับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี นะครับล่าสุดนี้เสียแจ้ไพบูลย์คำศรีครับเพิ่มนะครับการให้บริการเป็นตรอครับ
อืม
สถานตรวจสภาพรถเอกชนนะครับเปิดบริการแล้วนะครับทุกวันตั้งแต่สองโมงเช้ายันห้าโมงเย็นนะครับและก็เป็นการให้บริการแบบ one stop service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนเริ่มตั้งแต่การตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์การรับทำพรบต่อทะเบียนการตรวจสภาพขอใบรับรองรถติดตั้งแก๊ส แอล พี จี ซี เอ็น จี การรับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและที่เป็นไฮไลท์ครับ รับฝากต่อทะเบียนด้วยครับรถมาเอกสารมาควรมาเงินมาที่เหลือคุณกลับบ้านได้เลยครับเขาบริหารจัดการให้หลังจากที่บริหารจัดการเรียบร้อยก็โทรแจ้งคุณชลทิศกรุณามารับเอกสารคืนได้แล้วค่ะ
ครับ
ที่อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด กรุณาโทรแจ้งล่วงหน้าเลยนะคะถ้าจะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับศูนย์ ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า นะครับนี่คืออุบลเซอร์วิสนะครับยุคปัจจุบันครับ
ครับ สะดวกสบายทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากได้ลูกบอล Elite Fire นะครับไปป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับติดต่อเรามาได้เลยนะครับ ลูกบอล Elite Fire นะครับเป็นนวัตกรรมดับเพลิงที่ผลิตโดยคนไทยนะครับเป็นลูกบอลดับเพลิงอัจฉริยะนะครับทำงานสะดวกสบายแค่โยนลูกบอล Elite Fire เข้าในกองเพลิงนะครับหรือคุณผู้ฟังจะแขวนลูกบอล
ครับผมทีนี้เดี๋ยวจะมาทดสอบ
Elite Fire ไว้ในจุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดเพลิงไหม้เมื่อ Elite Fire เจอความร้อนนะครับก็จะระเบิดตัวเองมานะครับสารเคมีที่ใช้ในการดับเพลิงก็ระเบิดออกมาดับไฟอย่างง่ายดายทีเดียวนะครับฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับหน่วยงานภาครัฐเอกชนอยากได้ลูกบอล Elite Fire นะครับไปป้องกันเหตุไฟที่บ้านที่สำนักงานคุณนะครับติดต่อเรามาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม แล้วก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ เก้าศูนย์ แปดสี่สี่สอง ครับ
สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับ ไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ที่อุบลการแว่นตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับ
ทางโรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีนะครับฝากถึงพี่น้องประชาชนที่เดินทางกลับจากกรุงเทพนะนะครับท่านใดที่อยากจะไปเช็คตัวเองนะครับตรวจตัวเองนะครับว่าติดเชื้อโควิดหรือไม่นะครับตรงไปได้เลยนะครับที่โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีนะครับซึ่งก็มีแพ็กเกจหลายอย่างทีเดียวนะครับก็มีค่าใช้จ่ายและก็สะดวกสบายด้วยนะครับท่านใดที่สนใจเรียนเชิญนะครับเพราะว่าโรงพยาบาลราชเวชนี้นะครับเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งเดียวในจังหวัดอุบลนะครับที่ผ่านการรับรองมาตรฐานการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับที่นี่ก็ให้บริการในเรื่องของการตรวจเชื้อโควิดรู้ผลทันใจทีเดียวนะครับตรงไปเลยนะครับท่านใดที่อยากจะไปตรวจเชื้อโควิดนะครับโดยเฉพาะญาติพี่น้องที่มาจาก จังหวัดกลุ่มเสี่ยงนี้นะครับไปได้เลยนะครับที่โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีนะครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์นะครับและก็สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้าครับ
ครับขอบคุณถ้าเผื่อใครที่จะไปใช้